สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะฮะ เมฆ kung นะ และในเกม Minecraft ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในมินิเกมนะฮะ ผมก็ซึ่งนะ แล้วมันก็รู้สึกว่าจะบั๊กด้วยนะครับผม คือจริงๆอ่ะ ผมต้องขออภัยด้วยนะฮะ ที่ไม่ค่อยได้ลงเกม เพราะว่าผมอัปเดตเกมมันต้องใช้ Wi-Fi แล้วมันใช้เวลานานครับผม ผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลา และส่วนมากผมจะใช้แต่เน็ตซะด้วยเล่นนะฮะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาจะได้ลงฮะ ส่วนที่เรื่องแต่งคลิปนะฮะ ก็ต้องขออภัยเหมือนเดิมนะคะ เพราะมันแต่งไม่ได้ ก็เลยปล่อยมันไปฮะ ก็ขออย่าให้เพจร้างแค่เนี้ย แต่มันก็น่าจะนะ ผมว่าคงอยู่ได้ไม่นานหรอกครับ มันไม่ค่อยมี Wi-Fi จะนะฮะ แป๊บหนึ่ง รอก่อนครับ อีก สามสิบ นาที เอ้ย สามสิบ วินะครับผม แล้วเราก็จะวิ่งพูดไปนู่น เก็บแรงไว้ก่อนครับ โอเค พร้อมแล้ว การวิ่งที่ดี เหลืออีกสิบเจ็ด ใช่เปล่าวะ ไม่น่าใช่ครับ จะไปเจออ่ะห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ปั๊บ วิ่ง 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 วิ่งซี่ อึบ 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 อ้าว กดเชสไม่ได้ อึบ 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 โอ้โห เจ๋วเลยครับ แบบนี้ สบายครับ อ้าว ไอ้เหี้ยนี่มีคนแย่งกูไปฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ต้องพูดคำหยาบนะฮะ พอดีว่ามันติดนะครับ อ้าว ไอ้ อื้อหือ มีดหาย อย่า อย่า อย่าหาย เออ หายของอื่น อยากหายไป ของอื่นอยากหายหายไป ไม่ได้ว่า อย่า อย่าเอามีด โอ้โห ใครสร้างครับเนี่ย เจอศัตรู เจอข้า ศัตรูเจอข้า ค่อยย่อง เย็บเริ่มฆ่ากันได้ รู้สึกว่ามันจะกินน้ำยาโอ้ย คนเยอะหนี เยี่ยม แถวนี้มันน่าจะมีเชสสักหน่อยนะ โอ้ย ตัวหนังสืออะไรเนี่ย เต็ม โอ้ย โอ้ไม่คุณเน็ตมา มาอะไรเหรอครับ เฮ้ย เฮ้ย เอออะไร อะไร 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 อืม อือหือ ทำไมมันแหลก เออ เยี่ยม ไม่ ของ เยี่ยม ต้องขออภัยนะฮะ มันแหลก เครื่องมันเป็นไรผมไม่รู้ แต่ขอวิ่งแป๊บ ผมอาจจะชิงชัยชนะมาให้ไม่ได้ฮะ ต้องขออภัย เพราะเครื่องเป็นอย่างนี้ฮะ รองรับอากาศไม่ไหว แป๊บนึง ขอจำก่อน เฮ้ย เฮ้ย ขออภัยนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะฮะ ช่วยกันแบบหาเพื่อนมากด ไลค์กด subscribe ผมหน่อยครับ ผมอยากให้มีคนกดไลค์เพจผมเยอะๆ แค่นี้แหละครับ ตอนนี้มีคนกดไลค์ผมแค่นิดเดียว สิบสองคนครับ ก็ต้องขออภัย เอ้ย <laughs> ก็ต้อง ขอขอบคุณคนที่กดไลค์ด้วยนะครับ ผมต้องขอบคุณจริงๆฮะ ผมก็เริ่มเปิดเพจได้ไม่นานนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ลงเกมเพราะไม่มีเวลา เพิ่งจะสอบเสร็จ นะครับผม ส่วนมากครับ ก็จะมัวนั่งแคสเกมมั่ง บางทีก็ลงไม่ได้มั่ง เพราะ คลิปมันไม่โหลดให้ นะฮะ โอเค เราจะไปดูอย่างอื่น นะครับ หากมีคำหยาบนะครับ ต้องขออภัยจริงๆฮะ คือมันเป็นนิสัยของผมอยู่แล้วอะ ใคร อ่า ใครอยากจะคอมเมนต์ <laughs> ว่าอะไรผม ตามสบายครับ เต็ม เต็มที่เลยครับ ผมไม่ว่า คือผมไม่ได้สนใจเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ เต็มที่ได้เลยครับ ด่าผมกากอะไรเชิญครับผม ผมไม่ซีนะฮะ เพราะว่าผมไม่ค่อยเป็นคน ยังไงก็ อืม แต่ถ้าเกิดด่าผมโดยตรงแบบเจอหน้าจะๆก็โอ้ ตายแล้ว ผมไม่ค่อยชอบหาเรื่องคนด้วยครับ เฮ้ย นั่นมันเชสใช่ไหม โอ้โห ว้าว ไม่ใช่เชสหรอ อุ๊ย เลเซอร์ อะไรอะ รถเหรอ อือหือ ติดอีก เฮ้ย ใครวะ โอ้โห ทองอย่างนี้เลยเหรอ อึ๊บ มา ผมพร้อมละ เขาคงเห็นแล้วเขาอะ เขาคงเห็นแล้วเขารีบเห็นแล้วครับ ผมว่าเขายังไม่ได้ดาบแน่เลยฮะ ไปที่มืดแล้ว ทองซะขนาดนั้นไม่เห็นก็บ้าแล้วครับพี่ เยี่ยม ยิงไกลขึ้น ยิงไกลขึ้น อย่า เฮ้ย ทำไมฟันไม่ได้วะ มันแหลกหรือว่ามันอะไร อย่าหนี อย่า อย่าหนี ฆ่าได้คนหนึ่งแล้วเนี่ย จะได้เก็บคลิปไว้โอ้ยอืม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 ตาย ตาย อืมอืมอ่ะ ตายเลยสิมึง ตาย ไม่กางเกงกูอย่าหายดิ โอ้ my goodness เยี่ยมนะ เอานี้ขึ้นไป เอามีดมา ไม่มีใครเห็นใช่ไหม เดี๋ยวกินข้าวแป๊บ กิน กินแล้วดีฮะ หิวเลือด นะครับ ใช่เชดไหมวะเนี่ย รอยเต็ม เอาไม่ใช่ โอ้ย คันจมูก ขออภัยนะฮะ ช่วงนี้มัน เป็นไม่ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฮะ อาการหวัดมันไม่หาย หากใครรู้ว่าอาการหวัดหายนี่ช่วยคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ อะไร เหมือนเสียงธนูอะเมื่อตะกี้ นี่มันก็จะหมดเวลาแล้วนี่ เฮ้ย เจอ เจอคู่อาลี ใครไม่รู้ครับ โอ้โห แดก แดกน้ำยา เอาไหม ไหม อะไร มีขวาน มีขวาน มีขวานแล้วเก่งเหรอ ฮะ เออ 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 มีขวาน โอ้ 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 จริง โอ้โห เก่ง มีขวาน แหลก ผมก็แค้นมาได้เจ็ดนาทีแล้วฮะ ฆ่าไปได้สองคน อ้าว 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 เฮ้ย มีติดโอเคนะฮะ จริงๆก็อยากเล่นสองรอบครับ แต่มันจะเกินฮะ เกินสิบหกนาที คือมันเป็นไรไม่รู้ สิบหกปั๊บ คืออัพโหลดคลิปลง YouTube ไม่ได้ นะฮะผม อ้าว วันนี้เราก็ต้องขอจบคลิป วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะ ฮะนะครับ ชอบมากก็ต้องกดซับ นะฮะ หาคนมาช่วยกดด้วย วันนี้ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย หากไม่ได้แต่งคลิปขออภัยด้วยนะจ๊ะ